ตัณหาแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง กามตัณหา ความอยากในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เช่นอยากได้คนนั้นเป็นแฟน อยากกินของอร่อย อยาก สอง ภวะตัณหา ความอยากมี อยากเป็น เช่นอยากเป็นคนรวยแบบนั้น อยากเป็นคนใหญ่คนโตแบบนี้ อยากเป็นคนดีของสังคม สาม วิภวะตัณหา ความไม่อยากให้มี ไม่อยากให้เป็น เช่นไม่อยากตายจากกัน ไม่อยากให้ถึงวันที่ต้องสูญเสีย ความอยากไม่สามารถระงับได้ด้วยการทำความดีนะครับ เพราะถ้าเราทำความดี เราก็ยังมีความอยากอยู่ แต่เป็นความอยากในระดับที่ปราณีต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่เราก็ยังอยากให้ผู้อื่นรู้สึกดี จากการทำความดีของเราอยู่ แม้เราจะบอกว่าทำดีไม่หวังผลก็ตามนะครับ คนทำดีก็ยังมีความทุกข์ในแบบของคนดีได้ เช่นอาจจะมีบางอย่างที่มาขัดขวางไม่ให้เราทำความดี หรือทำดีแล้วยังมีคนด่าอยู่ เราก็ยังมีความทุกข์อยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นเราจะไม่ทุกข์ได้นั้น ต้องมีอิสระอยู่เหนือค่าของความดีและความชั่ว ศีลธรรม จริยธรรม จึงไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้ครับ แต่ธรรมะต่างหาก คือหนทางที่จะนำพาให้เรามีอำนาจเหนือตัณหา เหนือความอยากมี อยากเป็น ธรรมะที่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เลย